ครูอยากให้ทุกคนตื่นได้แล้วนะคะ เมื่อเช้าครูก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ครูอยากจะบอกว่าพื้นที่ทำกินในยุคปัจจุบันของเรานะ มันอยู่ในอากาศแล้วค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว และต่อไปในอนาคตนะคะ พื้นที่ทำกินหรือช่องทางสร้างรายได้ มันอยู่ในอากาศนานแล้วนะคะ 5 ช่องทางสร้างรายได้ คอร์สที่ครูเปิดเป็นคอร์สเปิดตัวคอร์สแรกในธุรกิจความรู้ของครู ทุกวันนี้ครูอยากจะบอกว่ามันทำเงินได้มหาศาลคุณจะเอาเท่าไหร่ เรื่องที่ตื่นเต้นเมื่อเช้านะ ที่ครูอยากจะเล่า ความรู้มันไม่มีคำว่าแพง แต่ความไม่รู้มันโคตรแพง ตื่นลืมตาขึ้นมาก็คือว่าได้แล้วค่ะ5,000คือยังไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะครูสอนเรื่องอะไร ครูสอนเรื่องหาเงินจากทองคำหาเงินจากหุ้น หาเงินจากออนไลน์ หาเงินจากหลาย ๆ อย่างในคอร์สมีรายละเอียดนะคะ และครูอยากจะบอกว่าพื้นที่ทำกินนะคะ มันไม่ได้อยู่พื้นดินอีกต่อไปแล้ว พื้นที่ทำกินที่อยู่พื้นดิน มันคือยุคอุตสาหกรรม แต่ยุคของเรามันคือยุคเทคโนโลยี ยุคนี้อะไรก็ง่าย อะไรก็สะดวกอะไรก็สบาย ครูอยากบอกว่าการใช้พลังทวี มันสุดยอดที่สุดนะคะ ใครสนใจนะคะ คอร์สนี้ยังให้ราคาพิเศษ